แฉแหลกโจรออนไลน์ เตือนภัย มิจฉาชีพใช้มุกใหม่ ดูดคลิปตำรวจจริง วิดีโอคอลตุ๋นเหยื่อ ตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB พบว่ามิจฉาชีพมามุกใหม่นำคลิปตำรวจจริงมาหลอกลวงสร้างความน่าเชื่อถือ โดยจะวิดีโอคอลหาผู้เสียหายอ้างว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคดี หรือพยายามจะช่วยเหลือนำเงินที่ถูกหลอกไปกลับคืนมา โดยในระหว่างวิดีโอคอลมิจฉาชีพจะนำคลิปวิดีโอของตำรวจจริงที่มีการโพสต์ไว้ในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนำมาตัดต่อและเปิดวนไปวนมา เพื่อให้เชื่อว่าบุคคลที่สนทนาอยู่ด้วยนั้นเป็นตำรวจจริง ซึ่งหากหลงเชื่อก็อาจทำให้ถูกหลอกขอข้อมูลส่วนบุคคล รวมไปถึงสูญเสียทรัพย์สินอีกด้วยตำรวจสอบสวนกลางจึงขอแนะนำให้ทุกท่านมีสติ พิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่หลงเชื่อมิจฉาชีพในลักษณะดังกล่าว และตำรวจจริงจะไม่มีการวิดีโอคอลหาผู้เสียหาย หรือผู้ต้องหาโดยเด็ดขาด ทั้งนี้หากพบปัญหาเกี่ยวกับมิจฉาชีพออนไลน์ สามารถติดต่อศูนย์ AOC 1441 เพื่อปรึกษา แจ้งเบาะแสหรือแก้ไขปัญหาภัยออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ